สวัสดีครับบีมเพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ ซอยสิริไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะครับ อตอนนี้ผมมีรถมานำเสนอนะครับ เป็น Toyota Revo เครื่อง สองจุดสี่ เป็นตัว J นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ สีเกรย์หรือว่าสีเทาดำนะครับ คันนี้ป้ายแดงเนี่ยเปิดราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน ถึง หกแสน บาทนะครับ แต่เพชรยนต์นะครับขายในราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดู รอบๆรถกันก่อนนะครับว่า มีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับ ภาพรวม นะฮะ อันนี้ได้แม็กไลเนอร์มาจาก Toyota แท้นะครับ จากศูนย์เลยนะฮะ นะมีการใช้งานมาบ้างนะครับ ตามปกติของรถมือสองนะครับ ฝาท้ายนะครับเดิมๆนะครับ มีสัญลักษณ์ Revo นะครับ ไม่มีกันชนมาให้นะครับคันนี้ นะฮะ ล้อเป็นล้อธรรมดานะครับ ล้อกระทะนะฮะ แม็กขนาด สิบห้า นะครับผมพร้อมยาง นะครับ จากศูนย์โดยแท้เลย นะครับ คุณภาพสีค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ ไฟหน้าเป็นฮาโลเจนนะครับ ธรรมดานะครับ คันนี้ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะฮะ สัญลักษณ์นะครับ Toyota นะฮะที่กระจังหน้าชัดเจนนะครับผม ค่อนข้างสวยงาม สีค่อนข้างเงาเลยนะครับคันนี้นะฮะ แล้วก็ฝาครอบกระจกนะครับ มองข้างเนี่ยเป็น โครเมียมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน นะครับ ภายในค่อนข้างจะสะอาดสะอ้านนะครับ รถใช้งานค่อนข้างจะน้อย นะครับ คันนี้ไมล์เลขไมล์เนี่ยประมาณ ห้าหมื่น เศษๆแค่นั้นเองนะครับ แคปเปิดได้นะฮะ มี ฝั่งผู้โดยสารนะครับ ฝั่งด้านหลังนะฮะ แต่เป็นตอนครึ่งนะครับ เป็นแคปนะครับ สามารถนั่งได้วางของได้นะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกพับไฟฟ้าแล้วก็ปรับ ขนาดไฟฟ้านะครับ ค่อนข้างให้มาค่อนข้างครบถ้วนเลยนะครับ เป็นระบบไฟฟ้าพวงมาลัยเป็นธรรมดานะครับ แต่มีแอร์แบ็กมาให้นะฮะ ทางฝั่งของคนขับหนึ่งใบ แล้วก็ฝั่งคนนั่งนะครับหนึ่งใบ นะครับ เครื่องเสียงนะครับ เป็น standard นะครับ จากโรงงานเลยนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับ ซี ดี วิทยุนะครับ มาครบถ้วนทีเดียวนะครับ ที่สำคัญมีตัว บลูทูธนะครับ รับสายโทรศัพท์ได้ด้วย แล้วก็ระบบแอร์นะครับ เป็น เป็นปรับธรรมดานะครับ แล้วก็มี power outlet มาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของด้านล่าง เกียร์เป็น หก เกียร์นะครับ แล้วก็ตัว Toyota ตัวนี้นะครับ รุ่นหลังๆเนี่ยจะมีโหมดมาให้จะเป็นโหมด Eco Mode กับ Power Mode นะครับ อยู่ตรงคอนโซลนะครับ ใกล้ๆเกียร์ตรงนี้นะครับ หากท่านต้องการนะครับ จะขับในโหมดประหยัดนะครับ ก็ใช้ Eco Mode ได้นะครับ ภายในนะครับห้องโดยสารค่อนข้างจะสะอาดทีเดียว นะฮะเบาะเป็นเบาะสีดำมีคลิปด้ายสีแดงด้วยนะครับ นะฮะ ค่อนข้างครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับ ฝา ภายในนะครับ แล้วก็มีเวทการ์ดมาให้ด้วยนะฮะ ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับ สีบอกเลยว่าคันนี้สีเงามากๆนะครับ นะฮะคันนี้เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะครับ เลขไมล์นะฮะ สังเกตเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมบอกให้ก็ได้อยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน เศษนะครับ ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย นิดๆนะครับ รถใช้งานปกตินะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะฮะ เครื่องยนต์ก็ค่อนข้างจะ เงียบนะฮะเดินเรียบปกติเลยนะฮะ นะครับรอบเดินนิ่งนะครับ ปกติเลยนะครับ รถใช้งานปกติ นะฮะฝั่งตรงกลางก็มีตัวจอ นาฬิกามาให้แล้วครับ แล้วก็ตัวแจ้งเตือนนะครับรัดเข็มขัดนิรภัยแล้วก็ตัว แจ้งเตือนสัญญาณ แอร์แบ็ก นะครับ ค่อนข้างครบถ้วนเลยทีเดียว เรามาต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องเนี่ยบอกเลยว่าคันนี้เนี่ย กิ๊บจริงๆนะครับ ดูอย่างคันหน้านะครับเลขต่อโค้ดยังอยู่นะครับแล้วก็ ส่วนของเพลทนะครับสังเกตดูดีๆนะครับเพลทจะลงเป็นตัวหนึ่งแปดนะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ ค่อนข้างจะ สวยงามทีเดียวเลยนะครับสำหรับเครื่องไม่มีเยิ้มไม่มี ค่อนข้างจะแห้งเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้เป็นตัว เอ บี เอส นะครับมี เอ บี เอส มาด้วยนะครับสำหรับตัว J นะฮะ ฝากระโปรงนะครับ ค่อนข้างจะ ดูเมคอาร์คนะครับเมคอาร์คคมๆเลยนะฮะอยู่ครบทุกจุดนะครับแล้วก็ตัว หรือว่ารอยอาร์คนะครับรอยกลมนะครับอันนี้ค่อนข้างจะครบเลย ครับ หมุดนะครับยังไม่มีรอยถอดยังไม่มีรอยขันนะฮะ ฝากระโปรงหน้าไม่เคยเปลี่ยนมาแน่นอนนะครับซีลยังอยู่ นะครับ นี่ฮะเป็นอาร์คนะฮะ ครับ สวยงามจริงครับคันนี้นะครับใช้งานน้อย นะฮะ คันนี้นะครับเพชรยนต์เสนอขายอยู่ที่ราคา สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ Toyota Revo สองพันสิบแปด นะครับ อ ตอนแรกผมแจ้งผิดนะครับเป็น สองพันสิบแปด นะครับไม่ใช่ สองพันสิบเจ็ด นะฮะ เป็นแคปนะครับ เป็นตัว J นะครับ นะฮะค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวหากสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง แปด สอง แปด นะครับ หรือ อีกเบอร์หนึ่งนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปด นะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับรถสามารถออกได้ทุกอาชีพนะครับ สามารถดูรถได้ที่บริษัทเซฟแเพชรยนต์นะครับขอบคุณครับผม